คุณผู้ชมเรื่องนี้เอามาเตือนกันเรื่องของอุบัติเหตุอีกแล้วนะครับคนขับเนี่ยจะต้องมีความพร้อมในการที่จะขับรถโดยเฉพาะรถใหญ่เหตุการณ์นี้เป็นรถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อคาดว่าคนขับหลับในแล้วพุ่งข้ามเลนไปชนกับรถเก๋งที่วิ่งมาตามเลนปกติครับ คือเป็นจังหวะที่ต้องบอกว่านิสสันมาร์ชเนี่ยโชคร้ายมากๆคันแรกโดนเฉี่ยวแต่ว่าคันต่อไปนิสสันมาร์ชที่วิ่งตามหลังเนี่ยคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับ อา
โดนชนไปเต็มๆแล้วเหตุการณ์นี้มีคนได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วมีอีกหนึ่งคันนะที่เป็นมอเตอร์ไซค์ขี่ย้อนศรน่ะ เกือบโดนนะโอ้โฮ
เนี่ยเกือบไปแล้วคุณผู้ชมนี่ภาพเราเอามาให้ดูนะครับจากทั้งกล้องหน้ารถแล้วก็วงจรปิดในจุดที่เกิดอุบัติเหตุตรงจุดนี้นะครับคุณผู้ชมครับอยู่บนถนนเลี่ยงเมืองนนทบุรีหนึ่งตำบลบางกลางของนนทบุรีแล้วหลังจากเกิดอุบัติเหตุ ตำรวจสภ.บางศรีเมืองกับทางกู้ภัยปอเต็กตึง นำรถยกรถเครนเนี่ยมาช่วยกันเพราะจะต้องเคลียร์ถนนแล้วก็ยกยกรถที่เสียหายเนี่ยออกมาจากจุดนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนิสสันมาร์ชรถเล็กไงแล้วโดนพ่วง ยี่สิบสอง ล้อชนจนเละ
ครับ
เนี่ยอัดติดกันอยู่แบบนี้แล้วคนที่มาพร้อมกับเก๋งสองคนชายหญิงบาดเจ็บนะครับคุณผู้ชมในที่สุดเนี่ยโอ้โหสภาพเยินเลย กู้ภัยก็เอาเครื่องตัดถ่างเนี่ยมางัดรถแล้วก็ช่วยคนเจ็บออกมา
ครับ
ผู้หญิงคนแรกเนี่ยก็ออกเอาออกมาก่อนผู้หญิงแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าไปนะฮะ
ใช่ ส่วนคนขับเนี่ยเป็นผู้ชายครับ ยังคงติดอยู่ด้านในตัวรถนะครับ สุดท้ายเจ้าหน้าที่ต้องประสานเอารถเครนนะครับ มายกหัวรถของรถบรรทุก ยี่สิบสอง ล้อออก แล้วก็เร่งให้การช่วยเหลือนะครับ เนี่ยมันเกยกันอยู่แบบนี้คุณผู้ชม สุดท้ายก็เอาตัวคนเจ็บออกมาส่งโรงพยาบาลได้สำเร็จ เบื้องต้นทราบว่ารถบรรทุกพ่วง ยี่สิบสอง ล้อ ขับมาจากสะพานมหาเจษฎาบดินทร์มุ่งหน้าถนนราชพฤกษ์ครับ เป็นเลนสวน แล้วก็เสียหลัก ก่อนที่จะไปเฉี่ยวชนกับรถเบนซ์สีบรอนซ์เงินก่อนนะ รถเบนซ์เนี่ยโดนไปนิดเดียว แต่มาชนเต็มๆคือรถคันสีเขียวนี้นะครับ จังหวะชุลมุนคนขับเนี่ยอาศัยจังหวะ หลบหนีไปนะครับ
อืม
อาศัยช่วงนั้นหลบหนีไปสำหรับคนขับรถบรรทุกพ่วงนะครับ
โอ้
ตอนนี้คาดว่า อาจจะหลับในหรือเปล่า หรือมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาไม่กล้าเจอเจ้าหน้าที่
อืม
ต้องหลบหนีไปแบบนี้มันยิ่งเป็นพิรุธนะฮะ เดี๋ยวจะต้อง
เมาหรืออะไรยังไงใช่ไหม
เออเมาหรือเปล่าหรือเสพยามาหรือเปล่าอันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตเอาไว้ก่อน เดี๋ยวติดต่อไปยังบริษัทรถบรรทุกนะครับ เขาจะตอบได้แน่ว่าวันนั้นใครเป็นคนขับ
ครับ
ต้องถูกเอามาดำเนินคดีนะครับ
เออ